ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาใส่ดางนะครับ ดางจักเส้นครับเนี่ยครับ ดาง 10 เส้นบ่ครับ ไปแล้วครับ เบิ่งวิธีการใส่ดางโดยเฮาบ่ต้องลงน้ำครับผม อันนั้นยังครับ เกือบเอาไปยังครับ เกือบ ดาง 10 เส้นนี่อยู่บ่ติดแต่ปลานิลพี่ต้นไปครับ จะทำโดยบักแหลมครับ ไปแล้วครับ เบิ่งการวิธีการไล่ดางเพิ่นครับ
พูนมุมต้นม่วงครับพูน
มื้อนี้เฮาก็มาใส่ดางไปหากินแลงอยู่แล้วครับ คือเก่าหมู่บ้านครับ หมู่บ้านนี่ผมซิดเบ็ดไปกับเมียครับ กับแม่บ้านสะดอก ไปแล้วครับผม เบิ่งครับ ง่ายๆ ครับ
พี่แม่กิน มุมพี่แม่ มันดิของไปหั่นน่ะ
ของแล้วครับ
มันของ อันนั้นมัน
อย่าฟ้าวครับ อย่าฟ้าวครับ แหลมครับ ออกไปไกลๆ เออ โอ้ยครับ ต้องซอยกันนะครับ มันก็สิบ่นิ่งแน่จักหน่อยครับ
ของเราบ่ครับ จับดีๆ นายดึง ไป
ไปแล้วครับผม
นายเคี้ยวออกดูหน่อยมันติด
ใช่ ที่อยู่บ่
ไปกินไป ไปตรงๆ ตาวเดียวไปเลย
เบิ่งครับ โอ้โห
กลางเครื่องเลย ห้ามเข้าฝั่ง
บักแหลมไปแล้วครับ
ไปเลย ห้ามเข้าฝั่ง
ติดตามครับ สิได้จักตัวครับ มื้อนี้เฮา มื้อนั้นมากางได้ตัวหนึ่งครับ มายามยามมื้อเช้า แต่มื้อนี้บ่รู้ว่าสิได้หลายปานใดนะครับผม ติดตามครับ
ไป ห้ามเข้าฝั่ง
ดูครับ
ไปเรื่อยๆ ห้ามเข้าฝั่ง
ดาง 10 เส้นครับ
ลึก 30 ตา
ลึก 30 ตานะครับ
50 50
โอ้ 50 ตาครับ เบิ่งครับ บักนั้นพ่ายไปแล้วครับผม
ไป ไปเรื่อย ออกติดของก็หนักป่าบ่วะ
ของแท้ครับผม ใส่พันแล้วอยู่ครับ ของไว้เลยครับ
ไป ไป
แผนกดังไฟก็มีครับ แผนกดังไฟครับ
ไป ไปเรื่อย
ดังไฟครับผม จงปูนะครับผม เยี่ยมมากครับ
ไป
ไอ้หมาด้วยนี่
เฮ้ย อย่าฟ้าวแหม คนติดตามไม่หลายคน เมื่อคืนนี่ลงข้าวเดียวนี่ เมื่อคืนนี่
อ๋อ ยังบ่พูดละ พอดี พอดีสิเกี่ยวกับไทยมา
เอาไปเรื่อย
เอิ้นมากินกลางนี่ครับ เบิ่งครับ อัน มันเมื่อยแล้วครับ บักนั้น ฮอดพุ่นแล้วครับ โอ้ ผมจะซูมมันเบิ่งครับ มันเฮ็ดหยังครับ
เอาปากมึงดึง มึงเข้าฝั่งให้ฟ้าวไป เร็วเร็วเร็ว
วิธีใส่ด่างรุ่นใหม่
ไปแล้วครับผม โดยห้องประตงลงน้ำครับใส่พลังงานเด็กครับบ่เป็นเด็กน้อยหรอกครับม.2นะครับไอ้นี่
เขาซื้อ
มันแค่ซื้อครับ
ไปเรื่อย
ไปยังก่อนครับเฮีย คันได้ห้องใช้ผมนี่นะครับ
ได้แล้วเด้
เอารถผมไปยังครับ ย่างไปก็ได้ครับ
ไก่
บ่คันได้นี่เอื้อนผมนี่ครับผมฟ้าวเรียนไปท้ายเอานะครับ โอ้ท่านสุดเลยครับผม
เว้ย300 เมตร
ด่างลูกกลมครับ300 เมตรความยาวโอ้โห โอ้รุ่นนี้ห้องไปใส่บ้านกล้วยเลยลุงนี่ลุง
แมน
ติดเลยปลาตะเพียนนี่
ไป
ติดแล้วครับเรียบร้อยครับปลาตัวนี้ครับเรียบร้อยครับติดครับนี่
ไปไป
ตึกตึกไปครับตึกตึกไป ตึกตึกวะ มีรุ่นครับมีรุ่นครับผมติดตามครับ รอเบิ่งครับว่าสิยามได้หลายไปเลยเอาซ้ำนี้ก็นะครับ ติดตามดีครับผมหลังคลิปหลังนั้นครับ เบิ่งหมักแล้วมันพายเรือครับ หมุนใจหมุนควยครับมือนี้ เบิ่งมันพายเรือครับบ่ทัน บ่ได้คือบ่ได้เร็วๆเลยครับ เจ้าเขาครับไปครับเบิ่งแล้วครับสิได้ปลาบ่ครับมือนี้ เมื่อยมาแล้ว เบิ่งครับ ผู้สั่งการครับ เบิ่งครับแล้วผมจะไปจับไปไล่ให้ครับ
โอเคแล้ว
หลังจากที่ เปลี่ยนมือไล่ด่างนะครับ หลังจากที่แล้วมันพายเรือไปนะครับให้พายไปแท่นนะครับ ดูครับหันไปเบิ้งนะครับได้เอาคนซูมเข้าไปใกล้ๆครับได้เอาคนพายไปด้วยครับออกไส้อีกนะครับออกไส้นะ ฮะ
เอาเกือบตก
เดี๋ยวฟ้ามันคลองบ่ ดึงขึ้นนู้นแหลม ดึงขึ้นดึงขึ้นซื่อๆดึงขึ้นซื่อ
ดึงข่าวตีนนั่นถึงไหม เอ้ยดึงข่าวตีน ต้องใส่มองเกิบใส่เกิบนะ ดึงคู่กันเลย โอ้ยกูว่ามัน ข่าวตีนอยู่ใส่อยู่พุ่น
ติดแล้วบ่ครับ
ทำไมมันจะได้ลงไปหาวะ
นั่นตอนมันยังบ่ได้ครับ ตอนนี้ยังบ่ได้ ยังบ่ได้ครับ ดางยังขัดข้องครับตอนนี้ครับ ดึงไปดู เอาติดที่นั่นไงตัวลุง เออ
ดาวไม้หน้าบัด ไม่บ่พอแล้วบ่
ติดแล้วบ่
โอ้ยเนาะ อีโสก ของแท้ครับ ของแท้
ติดแล้วครับผม ได้ยินว่าติดแล้วครับ ย่างไปทางคุณดูครับ ย่างไปไหมครับ คุณย่างไปทางคุณครับ
โซ่ โซ่ โอ้